อั่งเปากินน่ะ
อืม
ถ้าแชมพู work ก็น่าสนเนาะ
อืม สวยว่ะ ขอตรงนี้หน่อยเนี่ยเนี่ยเป็นเซตตัดแบบเนี้ยสวยมากเลยนะเว้ย
Home Agroforestry เนี่ย ตัวเนี้ยมันแปลว่าวนอุทยานก็คือ เอ่อการมีอะไรวะ ธรรมชาติอะรวมธรรมชาติ
ร้านแห่งอุทยาน
ไม่ใช่วนอุทยานเนี่ยวนเกษตร เออ
ร้านแห่งการเกษตร
เออ
เฮ้ยทำไมตรงนั้นมันเป็นหินก้อนใหญ่ หรือว่าตรงต้น
ได้
ต้นไม้
เนี่ยเขาจะมีชื่อต้นต้นนมหนูต้นมหาโพธิ์
ขอนไม้ขนาดใหญ่ทีเดียว
อันนี้ต้นอะไรปะปาไม่รู้อะ
แต่ว่าเมื่อก่อนมันน่า
แต่ว่าต้นใหญ่มากเลยนะ
มันถูกตัด
โอ้น่าจะถูกตัดอะลูก
แต่ถ้าตอนที่มันยังไม่ได้ตัดมันน่าจะใหญ่อยู่
โอ้ กี่กี่คนโอบแล้วเนี่ย ไม่รู้เลยว่า
แต่ถ้าตอนที่ยังไม่ได้ตัดเนี่ยมันน่าจะใหญ่
นี่ตรงนี้เขาทำผึ้งผึ้งเลี้ยงผึ้ง เรียกผึ้งชันโรงระวังนะ มาได้มาได้ ไม่เป็นไรไม่กัด มันไม่ต่อยมันไม่ต่อยตัวมันเล็กตัวนิดเดียว แต่น้ำหวานอะ ราคามันจะแพงกว่าผึ้งหลวง ผึ้งอะไรพวกนี้อีก
อันนี้ก็คือรัง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยก็จะมีรังผึ้งเห็นไหมตัวมัน
นี่
ไม่ไกล
ตัวที่ยังไม่อยู่
ใช่นั่นแหละชันโลงตัวแค่นี้เองนะ
นี่ไงนี่ไง
ชัน
แล้วนี่คืออะไรมาหา
ต้นมหาพรหม เนี่ยเห็นแล้วใช่ไหมดอกอัญชันเป็นยังไง
ถ้าเราบีบมันก็จะเป็นสีม่วง
ใช่ใช่
สีฟ้าลูกไปเติมมะนาวถึงจะเป็นสีม่วง
ถ้าเราเอา แล้ววิธีทำเป็นสีม่วงทำยังไง
เอามะนาวบีบใส่
เอามันบีบแบบบีบอะไรอะ
เขาเดี๋ยว เดี๋ยวป้านั่งเฝ้าโต๊ะไว้ให้
ป๊าป๊าออร่ามากเลยอะ
เอ๊ะ มันคือตัวอะไร นี่ป๊าป๊านั่นตัวอะไรนะใหญ่
ป้าลุกไม่ไหวเลย
เออเออ
ดอกอะไรคะป๊าดอกสีม่วง
โอ้ยหอม
คราวที่แล้วกินชาอะไรก็ไม่รู้อะ
มันเป็นลูกเบอร์รี่อ่ะ
ชาฝาง
แม่ชาฝาง
วันนี้คนละอัน
อ่ะดูข้างในสิว่าเป็นยังไง
อ๋อ
เอออันนี้เป็นเส้นๆแต่มันใสๆนะเหมือนที่กวนอิมนะ อืมแต่มันมีความหอมแต่มันอ่อน
ไม่กินอ่ะ ไม่ได้ถ่ายร้านข้างในเลยอะ